คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย ครับเพื่อนสมาชิกครับก็มาพบกันเช่นเดิมครับกับฮานอยธรรมดา ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมครับวันนี้ครับวันพฤหัสบดีนะครับ เมื่อวานนี้ผลการออกออกมาแล้วครับแปด แปด สอง เก้า เจ็ด แปด แปด สอง เก้า เจ็ด แล้วก็ทำล่างขึ้นบนนะครับ ก็ยังต้องเริ่มใหม่นะครับเพราะว่ายุติกันที่สามดาว สามดาว กับสองดาวนะครับสำหรับสองตัวล่าง ออก แปด แปด สอง เก้า เจ็ด แต่มีแค่เลขเจ็ดเลยนะครับไม่ได้นะครับเก้า เจ็ด ตัวนี้มันเข้ามาตรงนี้เก้า เจ็ดเนี่ย ตัวนี้ยังเข้าเป็นสามดาวนะ แต่ตัววิ่งเราไม่เข้าเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ยังไม่เข้า เราเข้ามาแต่ตัวนี้เก้า เจ็ดเนี่ย เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เพราะฉะนั้นดูท่าทางแล้ววินร้อยสูตรเนี่ยถ้าเราเรียงตามนี้ก็จะมีเจ็ด เก้า เก้า เจ็ด แต่เราเลขวิ่งมาเพราะฉะนั้นเลขวิ่งก็คงสิ้นสุดการคำนวณนะครับ สองกับสามที่สามดาวเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์ก็ขอจะเอาแค่บินกระทบชนร้อยสูตรมาแนวทางเดียว นะครับมาคำนวณ นะสวยงามเลยนะแปด แปด สอง เก้า เจ็ดเนี่ยแต่มันเป็นชุดล่างชุดบนเราไม่เข้านะครับโอเคเรามาดูวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมีแค่บินกระทบชนร้อยสูตรนะครับ แนวทางเดียวก่อนนะครับลองดูจะกลับมาขึ้นมาหรือเปล่า ไปดูที่หน้าจอคอมพิวเตอร์เลยครับ อันนี้จะเป็นเด่นทุกหลัก ถ้าเด่นทุกหลักนี้ก็คือจะใช้ นี่ครับเด่นทุกหลัก สถิติล่าสุด แปด แปด สอง เก้า เจ็ดถูกต้องครับงวดที่เจ็ดนะอันนี้งวดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดงวดที่เจ็ด สูตรที่หนึ่งสถิติเจ็ดงวดไม่ผิดพลาดเลยงวดที่ผ่านมาล่าสุดนี่แปด แปด สองเข้ามาครบแปด แปด สอง งวดที่จะถึง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ดนะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด สูตรที่สอง เก้า ศูนย์ สอง สาม ห้า หก แปดนี่ งวดที่จะถึงสถิติเจ็ดงวดศูนย์งวดสูตรที่สามก็ว่ากันไปเจ็ด ศูนย์ นะครับสถิติทั้งหมดร้อยสูตรนะครับ เราจะเล่นตัวนี้ครับเด่นห้า หนึ่ง เก้าครับ เน้นห้า หนึ่ง เก้า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ห้า หนึ่ง เก้าครับ ตัวรองก็จะเป็นแปด ศูนย์ สอง หกอันนี้คือชุดสามบนสามตัวบนชุดบน แปด หนึ่ง เก้าครับ เอาละครับเดี๋ยวเปลี่ยนไปที่สองตัวล่าง เปลี่ยนนะครับ เด่นสิบหน่วยล่างก็คือสองตัวล่าง สถิติล่าสุดแปด แปด สอง เก้า เจ็ดนะครับ สูตรที่หนึ่งเป็นไงงวดที่ผ่านมานี่เก้า เจ็ดมีเก้า เจ็ดสูตรที่สองมีเก้า เจ็ดสูตรที่สามมีเก้า เจ็ดสถิติทั้งหมดเจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ถูกต้องเจ็ดงวดไม่ผิดพลาดเลยนะครับ เหมือนกัน ไล่เรียงกันไปจนถึงทั้งหมดร้อยสูตรแล้วทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเลขห้าครับ งั้นเราก็ห้า เจ็ด เจ็ด ห้าเลยไหมครับ เจ็ดยังคงอยู่หรือเปล่านะครับงวดที่ผ่านมาเก้า เจ็ดตอนนี้เราได้ห้า เจ็ดครับ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้าครับ ตัวรองก็จะเป็นสอง ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่งครับเน้นที่ห้า เจ็ด เดี๋ยวค่อยคำนวณมือกันอีกทีนะครับ เราดูบินกระทบชนร้อยสูตรถ้ายังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมีสูตรคำนวณมือมานะครับเป็นสูตรวิ่งบนวิ่งล่าง เอางี้เรามาเข้ามาที่สองตัวล่างก่อน ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า สอง ห้า ศูนย์ครับ ห้า เก้า ห้า สี่ ห้า หนึ่งครับ ชุดนี้เราเน้นไปที่ห้า เจ็ด กับห้า เก้า สองชุดครับ ชุดสองตัวล่างเราเน้นไปที่เจ็ด สองครับ เจ็ด สี่ แล้วก็สอง ศูนย์ เอาละครับสองตัวล่างเรียบร้อยเดี๋ยวทิ้งภาพนิ่งไว้สักครู่แล้วไปพบกับสามตัวบนครับ สามตัวบนเราจะได้แต่ห้า หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ สอง หกครับ เอ่อจะมีเห็นว่าเลขห้าหนึ่งเจ็ดนะครับตรงกันเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะขอเน้นเป็นห้าหนึ่งเจ็ดนะครับตัวหลักๆนะครับสามตัวดังนะครับห้า หนึ่ง เจ็ดนี่บนล่างครับ เด่นบนล่างห้าหนึ่งเจ็ด เอาละครับเรามาดูชุดบน ชุดนี้ขอเน้นไปที่ห้าหนึ่งครับ ห้าศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งสองเก้าแปด ห้าหนึ่งครับห้าศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งสอง เก้าแปด ห้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งแปด ห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าแปดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าแปดศูนย์ครับ เรียบร้อยครับสามตัวบนสองตัวล่างสำหรับฮานอยธรรมดานะครับ ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่มเติมแนวทางอื่นฮานอยพิเศษฮานอย วี พี แล้วก็ฮานอย โฟร์ ดี ไปที่นี่ครับ KTV Channel ไลน์ ไอ ดี นะครับ เขียนว่าขอเข้ากลุ่มนะครับ ไลน์ ไอ ดี เขียนว่าขอเข้ากลุ่มกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย